มันเป็นรถเริ่มต้นจริงๆเนาะ เพราะมันคือรถยนต์ Eco Car ที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยถูกมากๆนะครับ ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างสวยงามนะเห็นไหมเป็นหลุมโบโบขึ้นมาเนี่ยครับ มีการโค้งมาให้เนาะ มีการโค้งมาให้ ถือว่ายึดเกาะติดถนนค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับผมปาล์ม AT นะครับ ก็เทศกาลปีใหม่เป็นยังไงกันบ้างครับกลับบ้านกลับช่องกันหรือเปล่าเนาะก็ยังไงก็ เรื่องของโควิดนะครับ ป้องกันตัวเองกันด้วยความเป็นห่วงจาก พนักงาน AT ทุกท่านนะครับ หรือตัวกับผมเองนะครับ ก็เป็นห่วงนะ ทุกท่านจริงๆนะครับในการกลับบ้านเนาะเพราะว่าช่วงนี้โควิดกำลังมาแบบระลอกใหม่เลยทีเดียวเนาะก็นะครับใครที่เดินทางด้วยรถสาธารณะเนาะก็อาจจะแบบ รู้สึกกลัวนะครับนะก็ใส่แมสปิดปากอะไรให้ดีนะครับ และก็ล้างมืออะไรให้ดีเนาะเจลแอลกอฮอล์ล้างอะไรให้ดีนะครับแต่ถ้าใครนะครับที่แบบว่า ไม่อยากจะนั่งรถสาธารณะเนาะผมแนะนำเลยนะครับสำหรับรถเริ่มต้นนะเริ่มต้นของคนใช้งานจริงๆอ่ะ คันที่ผมเอามาวันนี้นะครับ มันเป็นรถเริ่มต้นจริงๆเนาะเพราะมันคือรถยนต์ Eco Car ที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยถูกมากๆนะครับรถยนต์ที่ผมเอามารีวิววันนี้นะครับ นั่นคือ เจ้าตัวยาริสนะครับ ยาริสเนี่ยเป็นรถเครื่องยนต์ 1.2 นะครับที่ถูกขนานนามว่า Eco Car นั่นเองนะซึ่งเจ้าตัวคันนี้ผมบอกเลยเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับในปี 2018 Minor Change มาให้ดูดีกว่าเก่าแน่นอนอันนี้ผมไม่ได้อวยอะเราลองเทียบกันได้ตัวโฉมเก่ากับโฉมใหม่กระจังหน้าสวยกว่าเยอะไม่ใช่ขีดๆเหมือนแบบโฉมเก่าแล้วและในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ reflector นั่นเองนะซึ่ง มันอาจจะไม่ใช่ LED ก็จริงแต่เป็น reflector ที่ผมบอกเลยค่อนข้างดีเนาะกระจังหน้าดำรมควันมาแบบดีไซน์สปอร์ตอีกนะครับซึ่งผมมองว่าโอเคเลยค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวเนาะ โอเคนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยผมบอกเลยนะ ค่อนข้างร้อนนะเพราะเราขี่รถกันโอ้มา test มาเนี่ยผมบอกเลยประมาณ 18 กิโลลิตรเนาะที่จริงอะโตโยต้าเขาเคลมว่าเจ้าตัวคันนี้ 20 กิโลลิตรแต่ผมใช้งานจริงแล้วประมาณ 18 กิโล 16 กิโลอันนี้แล้วแต่เราเหยียบแล้วแต่รอบมันเนาะซึ่งคันนี้ผมบอกเลยมาพร้อมเครื่องยนต์ 1.2 แบบ Duo VVTi 4 วาล์วนะครับและเป็นวาล์วแบบ เปิดปิดเนาะ วาล์วไอดีวาล์วไอเสียแบบแปรผันนะครับ ซึ่งถือว่าทนทานเนาะใครๆก็รู้นะครับ รถยนต์โตโยต้าเนี่ยผมบอกเลยเครื่องยนต์เนี่ยทนทานสุดๆเนาะจะไปไหนมาไหนเนี่ยผมบอกเลยไม่ต้องซ่อมกันเลยทีเดียวนะต่อให้ซ่อมเรามีประกันให้แน่นอนเนาะประกันสูง2ปีเลยด้วยกันนะหรือ 70,000 กิโลเมตรค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะกับ 70,000 กิโลเมตรเกือบแสนกิโลเลยทีเดียว และในส่วนของทางด้านข้างนะครับ เอาที่ลงซุ้มล้อกันดีกว่า ซุ้มล้อเนี่ยผมบอกเลยนะ มาพร้อมแม็กอลลอยขนาด 15 นิ้วนะครับ ซึ่งคันนี้ผมบอกเลยนะ เป็นยางเดิมจากโรงงานนะครับ ยางR15 เนาะ และคันนี้ผมบอกเลยยางปี 18 นะครับ สัปดาห์ที่ 4 เนาะก็คือต้นปีก็คือปลายเดือนนั่นเอง ปลายเดือน 1 เนาะปลายเดือน 1 ปี 18 นั่นเอง แต่ถือว่ายางเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลืออยู่เนาะซึ่งขี่ไปใช้งานจริงๆแล้วก็ประมาณปีหนึ่งค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ และระบบหน้าเนี่ยผมบอกเลยนะ ระบบหน้าเป็นระบบ diff lock นะ เป็นระบบ diff lock มาด้วยนะครับ แต่ล้อด้านหน้าเนี้ยผมมองว่า ให้ความสวยงามสุดๆเนาะเพราะว่าคันนี้ผมบอกเลยเป็นการออกแบบแบบ aerodynamic นะครับนะ ในเรื่องของ ตัวรถยนต์เนี่ยเป็นการออกแบบแบบ aerodynamic นะครับ กระจกเนี่ยกระจกตรงนี้เป็นกระจกมองข้างใช่ไหมมีการติดตั้งนะครับ ในส่วนของ acoustic guard นะหรือระบบกันเสียงรบกวนมาให้ด้วย ถือว่าคันนี้ กันเสียงรบกวนดีมากขับภายในนี่ค่อนข้างเงียบนะครับ และมีการติดไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้ด้วยนะ ถือว่าอันนี้สวยนะสวยนะ และนะครับ การดีไซน์ด้านบนเนี่ยผมบอกเลยเป็นการดีไซน์แบบ catamaran เนาะ catamaran นะครับออกเสียงให้ถูกออกเสียงให้ดีเนาะซึ่งผมมองว่าค่อนข้างสวยงามนะเห็นไหมเป็นหลุมโบโบขึ้นมาเนี่ยครับลุ่มเรียบๆเนาะนะครับแล้วก็มีการให้เสาอากาศมาด้วยนะครับ และในส่วนของด้านข้างเนี่ยผมบอกเลยนะ ช่วงล่างนะครับ ในส่วนของช่วงล่างทั้งหน้าและหลังนะครับ ผมบอกเลยมีกันโคลงมาให้เนาะมีกันโคลงมาให้ ถือว่ายึดเกาะติดถนนค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งกันโคลงเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบอิสระนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีการให้โช้คแนวนอนมาด้วยนะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ และในส่วนของด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยนะ ได้ความตกแต่งมาที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ ประตูแฮชแบ็กเนาะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ LED Guide เนาะ Toyota เขียนว่า LED Guide นะครับ ไฟเบรกตัวที่ 3 มีมาให้ในเฉพาะตัว E เท่านั้นเนาะ เสาอากาศก็มีเฉพาะในตัว E สปอยเลอร์หลังอะไรต่างๆ ก็มีเฉพาะในตัว E นะครับ ถือว่าให้มาค่อนข้างครบเนาะ และกันชนท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์กันชนหลังมาให้เหมือนกันเนาะ และการเปิดประตูเนี่ยผมบอกเลยนะ ปึ๊บเนี่ยครับ เป็นแบบไฮดรอลิกนั่นเองเนาะโตโยต้าเขาเคลมว่าเป็นระบบไฟฟ้านั่นเองนะ แต่ผมมองว่าเป็นแบบไฮดรอลิกนั่นเอง และในส่วนของ นะครับที่บังสายตาเนาะมีมาให้เหมือนกันเนาะที่บังสายตานะครับโตโยต้าก็เคลมอีกแล้วเนาะโตโยต้าเคลมว่าพื้นที่ด้านหลังแฮชแบ็กของเขาเนี่ย พื้นที่กว้างกว่ารถยนต์แฮชแบ็กทั่วไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมมองดูแล้ว ไม่แตกต่างเนาะไม่แตกต่างนะครับ และในส่วนของหลุมยางอะไรอะไรต่างๆเนาะก็มีอะไรเปลี่ยนมาให้นะ แต่ถ้าซื้อป้ายแดงเนี่ย มันจะมีตัวไอ้นี่ตัวปะยางให้ตัวเติมลมยางให้เนาะสำหรับดีไซน์ด้านหลังก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราว้าไปอยู่ด้านในกันดีกว่า และดีไซน์ด้านหลังเนี่ยผมมองว่าโอเค ผมรีวิวโตโยต้าเยอะมากเนาะ2คลิปที่แล้วก็เป็นของโตโยต้านะครับซึ่งก็ผมก็จะพูดเดิมๆเนาะดีไซน์ด้านหลังเนี่ยต่อให้มันเป็นรถยนต์ Eco Car หรือยาริสเนี่ยนั่งค่อนข้างสะดวกสบายนะค่อนข้างกว้างนะค่อนข้างกว้างนะต่อให้เป็นรถ Eco Car ก็จริงนะครับในเรื่องของ legroom อะไรต่างๆเนาะ headroom อะไรต่างๆกว้างนะต่อให้เป็น Eco Car เนาะแต่ก็สามารถพับเบาะได้เพราะมันเป็นรถ แฮชแบ็กนั่นเองซึ่งการพับเบาะเนี่ยเป็นระบบแบบ 60-40 นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราว้าไปตรงด้านหน้ากันดีกว่าว่าด้านหน้าเนี่ยมีระบบอะไรบ้างสำหรับดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะ สบายนะสบายนะผมมองว่า ในการนั่งเบาะอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็การจับพวงมาลัยอะไรต่างๆค่อนข้างให้ feel ที่ โอเคในระดับ Eco Car เนาะและในส่วนของฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปกระจกไฟฟ้าปรับได้ทางที่ตรงด้านนี้เนาะแล้วก็ระบบการลื่นอันนี้มีมาให้นะครับและระบบอะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ABS นะครับระบบการล้อล็อกเนาะระบบ EBD นะครับระบบกระจายแรงเบรกนะครับหรือ BA เสริมแรงเบรกเนาะ หรือไม่ว่าจะเป็น TRC เนาะระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับหรือ VSC ระบบช่วยการทรงตัวเนาะหรือ HAC เนาะระบบช่วยในการออกตัวทางลาดชัน เฮ้ยรถยนต์ Eco Car ทำไมให้ระบบ ความปลอดภัยเยอะ นะครับนี่ยังไงคือโตโยต้านะครับ ผมมองว่าให้ความปลอดภัยมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะ และถุงลมนิรภัยเนี่ยผมบอกเลยนะ ABS หรือ Airbag ของเรานะครับนะ ให้มาเยอะมากๆนะ7จุดนะครับ ในส่วนของ Airbag เนี่ย7จุดมีตรงไหนบ้างนะครับมีตรงพวงมาลัยนะครับหัวเข่าเนาะแล้วก็ตรงนี้ตรงที่นั่งนะครับเนี่ย3จุดแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้4จุดเนาะ5จุด แล้วก็ตรงที่นั่งคนขับนะครับ6จุดนะแล้วก็ยาวไปถึงตรงด้านหลังนะครับนะ รวมกันไปแล้วเป็น7จุดนั่นเอง และระบบเกียร์นะครับเป็นแบบ Super CVTI เนาะซึ่ง Super CVTI เนี่ยมาพร้อม shift lock ด้วยนะซึ่งผมมองว่าเฮ้ยประหยัดน้ำมันนะครับ CVT ประหยัดน้ำมันแล้ว Super CVT ประหยัดน้ำมันกว่าเนาะแล้วมาพร้อม shift lock อีกมันคุ้มนะมันคุ้มนะมันคุ้มกับรถยนต์ Eco Car มากๆเลยนะครับ cool box เนาะ cool box ก็มีมาให้ถึง2ตัวด้วยกันเนาะและระบบแอร์นะครับเป็นระบบดิจิตอลเนาะซึ่งคันนี้เป็น single zone นะครับจะไม่ใช่ dual zone นะระบบโชว์อะไรต่างๆเป็นระบบ LED นั่นเองนะระบบโชว์ต่างๆเป็นระบบ LED นะครับและในส่วนของ หน้าจอ MID ทางด้านนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อ USB สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แบบไร้สายด้วยเนาะและที่สำคัญคันนี้ผมบอกเลยนะลำโพงดีมากๆนะครับดีแบบดีเวอร์ลำโพงนะครับ4จุดเนาะเสียงค่อนข้างเพราะนะครับและก็การตกแต่งนะครับคอนโซลหน้าเนี่ยผมบอกเลยเป็นดำ piano black นะครับตัดกับ สี metallic นั่นเองนะและมาตราวัดเรือนไมล์นะครับเป็น Optitron เนาะ Opticron นะครับ Opticron เนาะ ชื่อมันให้มันถูกเนาะซึ่งเป็นระบบ MID เนาะถือว่าให้มาถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะครับ และในส่วนของคันนี้ ผมมองว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวเพราะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction อีกเนาะ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับ ยาริสคันนี้เนาะซึ่งคันนี้ผมบอกเลยนะขออนุญาตใส่แว่นก่อนสักครู่นะครับก่อนคันนี้นะเพราะว่าแว่นนี้หัวหน้าซื้อมาให้นะครับคุณสุภเวชเราก็นะครับสำหรับยาริสคันนี้เนาะผมบอกเลยเครื่องยนต์ 1.2 เนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะมาพร้อม 86 PS นะครับหรือ 86 แรงม้านั่นเองประหยัดน้ำมันนะประหยัดน้ำมันสุดๆอย่างที่ผมได้บอกไปต้นคลิปนะครับว่า 18 กิโลลิตรแต่โตโยต้าเคลมมาว่า 20 กิโลลิตรแต่ใช้จริงอ่ะก็ 18 แหละนะครับ 16 ถึง 18 นะครับซึ่งราคาจำหน่ายป้ายแดงอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับนะ 559,000 บาทนี้ถ้าคุณมาซื้อกับเรานะครับต่อให้เราเป็นรถมือสองก็ตามเราจำหน่ายอยู่ที่ 399,000 บาทและไมล์ตกอยู่ที่ 19,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับถือว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยมากทีเดียวนะครับก็ใครที่ ชื่นชอบคันนี้ผมบอกเลยนะมักจะเป็นในส่วนของรถยนต์คันแรกนะครับหรือนักศึกษาอยากมีรถใช้งานนะครับก็เลือกซื้อเลือกหารถยนต์ Eco Car ไปใช้ได้หรือครอบครัวเล็กๆนะครับอยากได้รถใช้งานก็รถยนต์ Eco Car คันนี้ไปใช้งานได้นะครับก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณคนดูทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเนาะคำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ตามฝากกดติดตามช่อง YouTube AT Channel นะครับ ที่ช่องด้านล่างนี้เนาะช่องด้านล่างนี้นะครับและก็นะครับฝากนะฝากเลยสำหรับใครที่เร่งด่วนนะครับอยากได้รถคันนี้จัดๆโทรมาเลยนะครับ 061-457-8888 นะครับ84 ตัวด้วยกันเนาะเลขสวยงามเลยทีเดียวนะครับโทรกันมาเลยนะครับโทรกันมาได้ผมรับสายเองนะครับ ก็นะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอจอกจากตัวลาเนาะจอกไม่ใช่นะจากตัวลาเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีปีใหม่คนดูทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ